ก่อนอื่นผมต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ชัยสไนเปอร์นะครับ ผมก็ห่าง ห่างเหินมาจากการทำวิดีโอมาได้ สามหรือสี่วันนะครับ ก็เป็นเวลาที่ผมทำงานนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ วันนี้ผมก็เลยมา มาถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่พี่น้องนะนะทุกท่านได้ดูนะได้ชมกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมติดงานครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ตอนนี้นะครับก็เป็น เวลาเที่ยงกว่านะครับ วันนี้ผมก็ทำงานอยู่นะครับ แต่ผมใช้เวลาเที่ยง ตอนพักเที่ยงนะครับ มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะนะท่านได้ดูกันนะครับ วันนี้มาหมายที่ จุดที่ผมทำงานนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยครับ เพราะผมก็อยู่ ข้างๆกันเลยครับ นี่นะครับหมายหมายสวยนะครับ แต่วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่มีตัวลอยนะครับ นี่ครับหมาย ธรรมชาติครับ สวยครับสวยมาก ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ หมายสวยครับหมายสวยแต่ไม่มีตัวลอยนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นครับ ฝนฟ้าครึ้มๆนะครับ จะยังแต่ยังไม่ค่อยตกนะครับ แต่เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะตกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับ แต่ก็ยังไม่มีตัวลอยนะครับ เมื่อกี้ยิงในจุดนี้นะครับ ยิงโดนครับแต่หลุดนะครับ เสียดายมากอยู่ครับ เสียดายอยู่ครับ ผมต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูผม ชัยสไนเปอร์นะครับ ต้องต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่จะมาถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องนะนะทุกท่านได้ดูกันนะครับ หมายสวยนะครับ แต่ไม่มีปลาลอยนะครับ เสียดายมากครับเสียดาย เดี๋ยวผมให้ดูหมายนะครับ นี่ครับ หมายสวยครับ เดี๋ยวเราไป ดูที่อื่นแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็น วันที่ผมทำงานด้วยนะครับแต่ ผมใช้เวลาในช่วงบ่ายนะครับช่วงพักเที่ยงนะครับที่มาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะนะทุกท่านได้ดูกันนะครับ อยากจะเจอตัวอยู่ครับวันนี้อยากจะเจอตัวอยู่แต่ไม่เจอนะครับ โดนครับ โอ้หลุดโอ้โห เสียดายมากนะครับ โอ้โห หลุดแล้วครับ น่าจะโดนเข้าไม่ลึกนะครับ มันอยู่ใต้น้ำนะครับมองไม่เห็นนะครับมองเห็นลางๆนะครับ เสียดายมากครับเสียดายมาก กวางครับกวาง วิ่งขึ้นน้ำแล้วครับเห็นไหมครับ โอ้โหว่ายน้ำเก่งมาก ขึ้นข้างบนแล้วครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับผม ชัยสไนเปอร์นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ตัวนะครับ ยิงไปหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ แต่โดนครับโดนแต่มันหลุดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาวันหลังนะครับ ผมจะไปหาหมายดีๆ แล้วก็ มีตัวตัวลอยดีๆนะครับ มาทำคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องนะนะท่านได้ได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะ บ่ายโมงนะครับ ใกล้จะบ่ายโมงผมก็ต้องไปทำงานก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะนะนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับชัยสไนเปอร์นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ไปก่อนนะครับ